โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เนาะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
เราไปนะคะ เอ้ยนั้นหนูต้องเมื่อวานข้าวสิบจานที่ให้มาหนูกินหมดแล้วเดี๋ยววันนี้หนูไปเอาข้าวอีกนะโอเคหรือเปล่า
พี่ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
ฮะ
ขอโทษค่ะ
อะไรนะ
ไม่เว้ยคือถ้า
เมื่อกี้เกลพูดอะไรนะไม่ได้ยินเลย เสียงโทรศัพท์มันดัง
อะไรเลย
อ๋อ
บางทีเขาทำงานหรือเปล่าขนาดแกก็จะ
ที่คง
ถ้าหนูทำงานหนูก็จะตอบเว้ยยกเว้น หนูติด story แบบที่มันต้องพูดต้องคุยต้องอยู่ตรงนั้นต้องจดจ่ออะไรเงี้ยเออหนูตอบไม่ได้
ไหมเกล
แต่ถ้าหนูทำงานหนูก็จะตอบไป
เฮ้ยไปไปไป พ่อมา
โอ้
ว่าไงหรอ
ชิบหายแล้วทำไงดีอ่ะ พี่
นั่งเต็มนะเกล
พี่ ใครเข้า
ยังยังไม่ได้จกเลย
ยังไม่ได้จกเลยพี่ก็ไปยืนเฉยๆนะเมื่อกี้ พี่ก็ไม่ได้จกนะเกล
ยังไม่ได้จกเลยนะ
ไปแล้วค้นตัวได้ไหมครับ
นะคะพี่ยาคูลงหน่อยพี่ให้เขา
ได้ไหมทั้งหมดเลย
ตัว
เพื่อ เป็นการ
พี่ไม่มีของมาพี่
พูดเรื่องนี้หลวด
ได้ไหมมิเกล
เฮ้ย
ขอค้นตัวได้หรือเปล่า
หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
พี่
เกลรีบไปเกลเกล
นี่ดูสภาพรถกูดิ
เกล
น่าจะพังแล้วรถอ่ะโอ้โห โอ้ยตำรวจเร็วเกินน่ะมาสี่คนดิโอ้โห ไม่เป็นไรที่พี่ยังมีเทคสอง
อันนี้เพื่อนหรือจรวดเนี่ยคือเขานั่งสี่เขาแบบ
เออเขานั่งสี่อ่ะ
แท็กไหม ตกหนึ่งแล้วนะแท็กไหม
เอ้า เอียกูไม่มีบัตรดิ
แท็กไหมจ๊ะ น้องมิเกล
มีใครมีบัตรปะ
มีบัตรเลยเพื่อนก็ไอ้เกล
พี่ครับอย่าทำร้ายหนู
แท็กไหม
กูไม่มีบัตร
ยิงหนูทำไมเนี่ย
แท็กไหมแท็กไหมแค่ตอนนี้จับได้แล้วไง
เกล
ได้ถามว่าแท็กไหม นี่เอาหมดคันนะเอา
เอ้ยมีแท็กครับ
เอาไม่ไม่ไม่ยิงมิเกลด้วยเอาไม่ยิงมิเกลคนเดียวด้วยอ่ะ
ไม่เอาแบบนี้ดีกว่าคุณตำรวจ
เอาไงเอาไงเอา
หนูจะตายนั้นเนี่ย
คือคุณตำรวจต้องให้รถมันพันก่อนเปล่ามันยังไม่พันเลย
ตอนเมื่อกี้ตกแล้วคันนึงแล้วหนูจอดไง
ถูกไหม
ไม่ตอนเราต้องให้รถมันพังก่อนอันนี้ถูก ใช่รถมันยังไม่พังก็คือยิงไม่ได้
ยิงได้
ยิงได้
แล้วครับ
ยิงไม่ได้
แต่สียางสามารถ
แจกสียางแล้ว
เหี้ยกูได้ใครมาช่วยได้บ้างวะ
ให้โอกาสครั้งที่หนึ่งคนเรามักจะให้โอกาสกัน
เกล
ใช่ค่ะต้องให้โอกาสนะ
ให้โอกาสครั้งที่สอง
อันนี้เราต้อง
โอกาสซ่อมใช่ไหมครับ
ถูกโอกาสซ่อม tag back ไหม
ให้โอกาสซ่อมได้เหรอคะ
ก็ tag back ไงโชว์ tag back
กูไม่มี
ถ้ามี tag back จะให้โอกาสซ่อมได้ tag back สองใบนะ
สองใบเลยเหรอ
ใช่สี่คนสองใบ
ฮะสี่คนสองใบ
หนึ่งใบ
แต่มีคันเดียวนะคะ
ลุงจะอยู่
หนึ่งใบต่อสองคน
โอ้ รันทดจัง
โอ้ย
ชีวิต
สี่คนต้องใช้สองใบเลยเหรอ
ถูก
ใบเดียวไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ไม่ได้มีเวลาให้ถึงแค่สี่นาฬิกาสิบห้านาทีหยุดอย่าขยับ
คุณตลอครับ ได้โปรดให้อภัยกันเถอะค่ะ
ไม่ได้ครับ ผมทำตามกฎหมาย
เฮียอยู่โคตรไกล ไว้ก่อนเลย
โปรดอย่างอนยัง
คุณมีเวลาเหลือแค่สองนาที
มึงก็สองนาทีตั้งแต่เมื่อกี้นะ
ใช่เหรอ
หนู
เออ
หนูว่าหนูอะเป็นผู้เล่นใหม่กันค่ะ
ไม่ใช่
เอ้าไม่เชื่อโชว์บัตรค่ะเพื่อนๆ โชว์บัตรเลยค่ะ
พูดเล่นไหมครับ
คนนี้อยู่ออควีน
ฮะ
โอ้พี่
ไม่มีแกไม่ใช่หรอ
ไม่สุ่มไปก่อนเผื่อใช่
โอ้โห
เห็นผู้หญิงหมดโอเคเอาเอาไปหนึ่งหม่อมแล้ว
ไม่มีค่ะไม่มี
take ไหม take ไหม
ไม่มี โอควีนค่ะ
ไม่ take ไหมถ้าไม่ take ล็อกแล้ว
ไอ้จ้า
หนึ่ง
กู
อย่าค่ะอย่าทำ
มันยังไม่ถึงสองนาทีเลยครับตลอ
เพื่อนหนู
ตำรวจ
ยังไม่สิบห้าเลยครับคุณตอ
ไอ้จ้า
สิบห้าสิบห้านะ
เบอร์มึงอยู่ไหนวะ ช่วยกู
เกล
ไอเรียนเดี๋ยวเขาตามเพื่อนมากระทืบทำไงล่ะ
ก็ลองดูตำรวจตอนนี้มีสามสิบกว่าคน
พี่แวน
เยอะเนาะ
ไอพี่แวนมัน มันอยู่คนละ
สิบห้าถ้าสิบห้าปุ๊บเมื่อไหร่ล้มหมดเลยนะ
ไม่คุณตำรวจค่ะ จริง ๆ เราควร
ถ้าใครจะวิ่งคิดดีๆนะ ถ้าใครจะวิ่งคิดดี
ได้ไงใช่ไหมพวกเราเป็นผู้เล่นใหม่ถูกไหมโชว์บัตรโชว์บัตรไก่ให้เขาดูเลยค่ะ
ๆ ไปคุยกันต่อกันในคุก
โชว์บัตรโชว์บัตรไก่เลยค่ะเพื่อนๆลุงยังไม่ได้หนีเลยค่ะ ขอหนีก่อนค่ะ ขอหนีก่อนค่ะ
ไอเลี้ยงนะครับ
ขอหนีก่อนได้ไหมขอหนีก่อนได้ไหมครับ
เราหนีกัน
เฮ้ยเสื้อเหลือง
ขึ้นรถเร็ว
กูหนีเลย กูหนีเลยใครอยู่ใครอยู่ กูรอด กูรอด กูรอดคนเดียว กูรอด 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 เพื่อนอยู่นะแต่มันอยู่ไกลกันนะแต่ละคนน่ะ ความไวเป็นของปีศาจ เก็บกันเก็บ พี่โคเคนนะ ขอบัตรเทคส่งที่ใครได้บ้างอ่ะ เขียนไงว่าเทคหน่อยนี่ปะ ซื้อต่อมาได้ปะ ทุกคนในตู้หนูมีปะ พกไปเลยสิบใบไปดูนะ บัตรเทคอะ ฮัลโหล อยู่ไหน
อยู่ไหน พี่อยู่ไหนอ่ะไม่ได้ยิน
นอนเนี่ย
โดนจับปะ
โดนจับดิเกลหนีอ่ะขึ้นรถน่ะไม่โดนจับก็บ้าแล้ว โดนตั้งสามคนรอดคนเดียว
เอา อย่างน้อยก็รอด
นี่เขาไม่ได้เรียกรักเพื่อนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าทิ้งเพื่อน
เอ้าโดนสี่กับโดนสามพี่เอาอะไรอ่ะ
โดนสี่ดีกว่าอีกไม่ทิ้งเพื่อน
ไม่เกี่ยว ไปไปซื้อบัตรแท็กเลย
มาเลย
เสียงขำ
คือขำอะไรคือขำอะไรคือ
ฮัลโหลครับอันนี้มามอบหรือเปล่า
อะไรคะไม่มีอะไรค่ะหนูมาขับรถเล่นค่ะ
เกลเบิกรถสองเกลคันนั้นให้หน่อยดิ
ค่ะ ไม่มีอะไรนะคะคุณตำรวจ ไม่เชื่อก็ค้นได้ค่ะ
ครับแต่ว่าวันนี้อย่าเจอกันอีกเลยครับตลอโชคดีครับมีชัยครับบ๊ายบายครับตลอ แล้วตลอมีหวานใจครับเนี่ย
ตำรวจ ซื้อบัตรซื้อบัตรเทคนี่ใบเท่าไหร่คะ
ไอ้ห้าพัน
ห้าพันครับห้าพัน
หนูซื้อยี่สิบใบค่ะ
นั่นน่ะตรงตรงข้างๆประตู
เดินไปตรงนั้นเลยจะมี ผู้ชายยืนอยู่
เอ็ม พี ซี ยืนอยู่ใช่ไหม
แล้วมันพกทียี่สิบได้ใช่ไหมคะ
ได้เป็นร้อยก็ได้
นี่ ไหนอ่ะตรงไหนอ่ะเขาบอก
นี่ไงเกล เอ็ม พี ซี เนี่ย เนี่ย ฮัลโหลครับคุณพ่อมายืนทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
ทำไมกดดมไม่ได้อ่ะ
วิเป็นร้อยได้จริง
อันได้ให้เฉพาะแก๊งปะใช่หรอพอแก๊ง
ซื้อเรื่อยๆตรงนั้นอ่ะซื้อเลย
ซื้อเลย
ซื้อเป็นร้อยใบ
มันมันซื้อได้เฉพาะแก๊งเหรอครับคุณ
ไม่ได้หมดเลย
ชนก็ได้ครับ
ก็ซื้อได้
เกล เกลยืมรถคันนั้นหน่อยดิจะไปเก็บเห็ดอ่ะ เกล
คันไหน
คันที่เกลเคยเบิกให้อ่ะ
รถสี่ซื้อเยอะๆรถสี่ซื้อ
รถสีแดงอ่ะรถสองอ่ะ
มันละร้อยใบไป
มีใครมีพัตเตอร์ป้าหนูจะตายอีก
โอ้ยหนูไม่ไปจกแล้วค่ะพี่ตอรอค่ะ ซื้อสิบใบพอ
มีใครมึงมีพัตเตอร์ป่ะ
นะ
เตอร์อะไรเหรอรู้จักพัตเตอร์
เอ้ยมี bandage ป่ะ
มี
ขอหน่อยดิกูจะตายแล้ว
กระเป๋า
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งหกศูนย์
ตำรวจมันล้อหลอดน่ะ มันอยากให้เราโดนจับอีกนะน่ะ